เลยมา thank you ด้วยว่าอุตส่าห์ เนอะ มาร้องเพลง
ขอบคุณครับขอบคุณ
มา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 อะไรมามามอบของขวัญที่สำคัญมากๆนะมาให้นะไปไปสืบเอาเองว่ามันคืออะไรนะ
ของขวัญ
thank you มาก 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 แสดงว่าแสดงว่าเดี๋ยวโดนอีกแน่เลย
ดีครับขอบคุณมากครับ
ได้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 เนาะฝากฝากเขาด้วยก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า
ยิ้มของเธอ รอยยิ้มของเธอ ยิ้มของหัวใจฉัน สายลมสวยงาม นกน้อยร้องเพลง ดอกไม้ บาน แสงแดดทอแสงอบอุ่นใจ ทั้งโลกสดใส ด้วยรอยยิ้มของเธอ